สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด บิวกัลยาณีสุดลำบากกินของเหลือโต๊ะจีนผู้ชายหลอกหมดห้าสิบล้านลั่นไม่อโหสิ จากชีวิตสุดลำบากลูกทุ่งดังบิวกัลยาณีอาร์สยามเปิดใจในรายการคุยแซ่บโชว์ต้องเก็บอาหารเหลือจากโต๊ะจีนมากินไปรับจ้างล้างจานหาเงินช่วงเก็บโต๊ะเจอปลาสามรสเหลือครึ่งตัวยำรวมเหลือแล้วเอามารวมกันอีกทีนานๆจะได้กินถือเป็นอาหารที่ดีสำหรับเราเป็นลูกทุ่งดังชีวิตพลิกไม่ต้องลำบากแต่กลับเจอมรสุมใหญ่เจ้าตัวเผยโดนผู้ชายหลอกสูญกว่าห้าสิบล้านลั่นไม่อโหสิกรรมให้พร้อมเผยอาการป่วยล่าสุดบิวเผยมรสุมชีวิตโดนหลอกหลายปีว่าไปงานแล้วมีเพื่อนแนะนำให้เขาเป็นสายเปย์ตอนนั้นยังไม่รักแต่เขาดูแลเราดีไปรับไปส่งวันเกิดพ่อก็ซื้อทองไปให้ตอนนั้นเรายี่สิบสามผู้ชายคนนี้ดีจังเลยเราก็เริ่มหลงตอนหลังถึงรู้ว่าทองที่ซื้อมาให้พ่อไปแปะไว้ก่อนแล้วได้ตังจากเราไปตอนหลังมีการยื่นข้อเสนอว่าขอดูแลเงินทองให้ได้ไหมเมื่อถามว่าเขาพูดยังไงถึงทำให้เราไว้ใจให้ดูแลเงินทองเราขนาดนั้นบิวเผยว่าเขาบอกว่าอยู่ด้วยกันแล้วนะจะอยู่ด้วยกันตลอดไปเขาจะปูฐานะให้เราเองถ้าวันหนึ่งเราไม่เป็นนักร้องแล้วมันจะไม่เหลืออะไรเลยก็จะเป็นหมาตัวนึงนะก็กลัวเป็นหมาสรุปได้เป็นควายเลยเมื่อถามว่าเงินเสียไปทั้งหมดเท่าไหร่ห้าสิบล้านเลยไหมบิวกล่าวว่าเกือบๆเพราะมีที่แถวบ้านเขาเขาบอกฉันไปดูดวงมาแล้วเธอไม่มีดวงครอบครองปฐพีงั้นเป็นชื่อฉันถามว่ากี่ปีที่เป็นวังวนเอาเงินไปให้เขาดูแลบิวเผยว่าเจ็ดปีก่อนที่จะคิดได้มีเรื่องก่อนหน้านั้นทำไมมีข้อความแปลกมีโทรศัพท์มีบอกปล่อยให้เขากลับไปหาลูกเมียบ้างนะรู้หรือเปล่าว่าเขามีลูกเมียแล้วเราก็เหรอเขาบอกว่าเมียเขาคบชู้นะแล้วเลิกกันได้ สองถึงสาม ปีแล้วนะเอ้าเลิกไป สองถึงสาม ปีได้ไงลูกคนเล็กเพิ่งขวบเดียวเองเขาบอกว่าเลิกกันแล้วจริงๆที่ท้องนี่คือเลิกกันก่อนแล้วค่อยคลอดตอนมาอยู่กับเราเมื่อถามว่าภรรยาทางโน้นมีมาวีนเราบ้างไหมบิวเผยว่าไม่มีเพราะเขาจัดการดีซื้อบ้านเงินสดซื้อรถเงินสดซึ่งเป็นเงินของเราถามว่าทำไมแม่เด็กยังอยู่เขาบอกว่าคนที่เลี้ยงลูกดีที่สุดคือแม่เขานะจ้างเลี้ยงเดือนละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทจ้างเลี้ยงลูกโดยเอาเงินเราไปถามว่าสุดท้ายทำไมเขายอมปล่อยเราลูกทุ่งสาวเผยเขาไม่ปล่อยมีทั้งขู่ทั้งคุยดีขอเคลียร์ถ้ามึงไม่กลับไปกูปล่อยคลิปนะก็ไม่มีขู่ว่าไม่ว่าเขาจะดูหรือญาติเขาจะดูบอกว่ายังไงก็ตามไม่อโหสิให้ธูปไม่จุดแต่ทุกครั้งที่นึกถึงได้ก็จะแช่งในใจเอาเฉพาะทรัพย์สินที่เราได้เสียไปขอให้ใช้กับความทุกข์ทรมานกับครอบครัวและอะไรที่เคยทำกับเราไม่ว่าโดนทำร้ายร่างกายโน่นนี่อะไรขอให้ไปเกิดกับคนรักของเขาทั้งหมดขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ